สวัสดีค่ะ pina colada นะคะที่หลายคนรู้จักก็คือเครื่องดื่มเนาะเป็นค็อกเทลค่ะ แต่วันนี้เราจะมาทำในรูปแบบของของหวานหลังอาหารนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยจ้า มีแค่ไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีน้ำส้มค่ะ อันนี้จะใช้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับน้ำสับปะรดที่เราจะได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับน้ำสับปะรดค่ะ สับปะรดก็จะใช้สองกระป๋องจ้า พุดดิ้งรสวานิลาค่ะสองซอง วิปครีมนะคะ เราจะใช้สองกระป๋องครึ่งค่ะห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะ กะทิแบบน้ำค่ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร แบบผงนะคะ เราจะใช้สองร้อยกรัมค่ะ มะนาวลูกหนึ่งเอาไว้แต่งหน้าค่ะ สับปะรดเราก็จะซับน้ำให้แห้งค่ะ ยายได้มาสองแบบนะคะ ไม่ได้ไปหาซื้อใหม่ค่ะ เขามีอยู่ในบ้านแล้วเนาะ ถ้าได้แบบท่อนเล็กๆอย่างนี้มาเหมาะเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องหั่นอีกรอบเนาะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ หั่นแค่นี้เอง ซับน้ำให้แห้งเลยค่ะ แล้วน้ำนี่เราก็เก็บไว้นะคะ น้ำสับปะรดทั้งหมดนะคะ เราจะเติมน้ำส้มเข้าไปอีกให้ครบหนึ่งลิตรจ้า เดี๋ยวเราจะไปต้มพุดดิ้งกันค่ะ ต้มตามที่วิธีทำตรงนี้บอกเลยนะคะ แต่ในวิธีทำเนี่ยเขาจะต้มด้วยนมค่ะ แต่เราจะมาต้มด้วยน้ำสับปะรดและน้ำส้มเนาะ ต่อหนึ่งซองนะคะ เราจะใช้น้ำตาลสามช้อนค่ะ แต่เราจะใช้สองซองก็เลยจะใช้น้ำตาลหกช้อนเนาะ เทน้ำส้มลงไปในหม้อเลยค่ะ เหลือไว้หน่อยนึงนะคะ ไว้ละลายกับผงพุดดิ้งเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟเลยจ้า ส่วนน้ำส้มที่เหลือนี้เราก็ใส่พุดดิ้งลงไปละลายเลยค่ะ พร้อมด้วยน้ำตาลหกช้อนโต๊ะจ้า คนให้ละลายเลยค่ะ พอเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่พุดดิ้งที่คนไว้ลงไปเลยจ้า ตอนนี้เราก็จะคนไม่หยุดนะคะ เดี๋ยวก้นหม้อจะไหม้ได้จ้า พอเดือดอีกรอบนึงก็ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีสองนาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดเตาได้แล้วจ้า เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็แวะเวียนมาคนบ้างเนาะ ข้างบนเขาจะได้ไม่เป็นปื้นค่ะ ช่วงนี้เราก็มาหั่นสับปะรดเตรียมไว้เลยจ้า กระป๋องหนึ่งนั้นเล็กๆมาแบบนี้เลยนะคะ ยายก็จะหั่นครึ่งหนึ่งค่ะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกกระป๋องหนึ่งได้แบบนี้มาก็ หั่นเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ตั้งไว้ในตะแกรงแบบนี้จนกว่าพุดดิ้งจะเย็นเลยจ้า ให้เขาซับน้ำให้แห้งเลยค่ะ พุดดิ้งของเราเย็นแล้วนะคะ ยายก็จะใส่ กะทิผงและก็กะทิน้ำลงไปค่ะ ปั่นให้เข้ากันนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็นำสับปะรดลงผสมเลยจ้า วิปครีม ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ ปั่นเหมือนกันจ้า ประมาณนี้ก็ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาผสมในครีมของเราเลยจ้า ยายจะแบ่งเป็นสองรอบนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ แล้วก็ตลบตลบเบาๆค่ะ ใส่ส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ต่อไปก็แบ่งใส่ถ้วยเลยค่ะ วันนี้ยายจะใส่ถ้วยเล็กๆค่ะ ตักใส่เลยค่ะ ตักใส่ถ้วยละสัก สามสกู๊ปนี่ก็ได้แล้วค่ะ กำลังดีเลยเนาะ แตะๆข้างบนให้เขาเรียบนิดนึงค่ะ แต่ถึงไม่เรียบก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็แต่งหน้าอยู่ดีเนาะ ที่จริงถ้าจะเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้นะคะ โดยไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเลยเนาะ ได้เหมือนกันค่ะ แต่ยายจะแต่งนิดนึงด้วยวิปครีมนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวไปด้วยสักซีกนึงค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องเอาไปแช่ก่อนค่ะ ให้เขาเซ็ตตัวสัก สองสาม ชั่วโมงเนาะ หรือไม่ก็ แช่สักคืนหนึ่งค่ะ แช่เย็นสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวมาแต่งหน้าอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วค่ะ ยายจะฉีดวิปครีมไปนะคะ ฉีดวิปครีมแล้วก็แต่งด้วยมะนาวนิดนึงเนาะ ถ้วยเขาเล็กๆค่ะ เราไม่จำเป็นต้องฉีดใหญ่มากเท่าไหร่แค่นี้ก็ได้แล้วจ้า ของหวานหลังอาหารไม่จำเป็นต้องทำถ้วยใหญ่มากก็ได้ค่ะ คนส่วนมากเขาก็อิ่มอาหารกันแล้วเนาะ แต่งหน้าแล้วก็จะดูดีกว่าไม่ได้แต่งแน่นอนค่ะ พินาโคลาด้าของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มามาค่ะ คนละถ้วยจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ